พลพลเปิดใจกว่าจะได้เป็นนักร้องกำเงินติดตัวแค่700เข้ากรุงเทพ พลพลเปิดใจกว่าจะได้เป็นนักร้อง ระยะเวลากว่า 20 ปีในวงการเพลงและชีวิตนักดนตรีของพลพล พลกองเสงนักร้องขวัญใจคนรากหญ้าเจ้าของเสียงเพลงสุดฮิต อย่างคนเดินถนนขอให้โชคดีและห่วงใยแถมประโยคที่ทำให้นึกถึงเสียงเพลงของผู้ชายคนนี้เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน แต่แท้จริงแล้วชีวิตของผู้ชายคนนี้ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดต้องพิสูจน์บทเรียนในการใช้ชีวิตมามากมายจนเคยคิดทำในสิ่งที่ผิดมาแล้วซึ่งก่อนหน้านี้พลพลยังเคยออกไปให้สัมภาษณ์เปิดใจเล่าถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของเขาไว้ว่า กว่าจะมาเป็นนักร้องได้สมัยนั้นพกตังติดตัวเข้ากรุงเทพ700ตอนนั้นไปสอบครูพละสอบผ่านแล้วแต่ไม่มีตังไปรายงานตัวซึ่งมันต้องชำระค่าเทอมค่าเรียนแล้วซึ่งมันไม่มีแต่เผอิญเพื่อนต่างโรงเรียนแล้วก็ครูจะมาสอบดุริยางค์ทหารบกเป็นอัตราแทนนายสิบถ้าสอบได้คือทำงานเลยรับราชการเลยเขาก็ให้ผลตอบแทนรายเดือนที่โอเคเลยมันก็ตรงทางที่เราอยากเป็นคือได้เป็นนักดนตรีด้วยได้ตังค์ด้วยเป็นข้าราชการด้วยก็เลยตัดสินใจมาสอบกับเขาแต่พื้นเพครอบครัวไม่ใช่ไม่ร่ำรวยเรียกว่าไม่มีตังค์เลยสมัยยังเล็กต้องต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอืดๆกินกับข้าวสวยทั้งครอบครัวมันเป็นความอัดอั้นตันใจไม่ได้คิดว่าทำไมเราถึงไม่มีขนาดนี้ไม่ใช่ไม่ได้คิดเลยแต่นึกถึงว่าทำไมต้องกินแบบนี้ทุกวันทำไมบ้านเราไม่ลืมตาอ้าปากเหมือนคนอื่นบ้างพอโตขึ้นเราก็อยากมีอาชีพที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ก็เลยตัดสินใจมาสอบดุริยางค์พอเหลือตังค์ไม่เยอะแล้วเราก็มองหน้าเพื่อนกลับไปก็ไม่ได้กลับไปก็ไม่มีตังค์กลับมาแล้วก็เลยตัดสินใจไปไม่เป็นไร ก็มานอนหัวชนกันที่หมอชิตก่อนรุ่งเช้าก็เข้าไปดูกองดุริยางค์พอถึงบ่ายๆเขาก็ซ้อมวอลเลย์บอลกันเราก็ดูเขา เราก็ อีกฝั่งหนึ่งเขาขาดอีก2คนเขาบอกว่าน้องทำอะไรมาเสริมพี่หน่อยก็เลยลงไปเล่นกับเขาโดยไม่คิดอะไรด้วยความที่เราเป็นนักวอลเลย์บอลโรงเรียนอยู่แล้วเราก็เล่นได้ เขาก็หันมาถามว่าน้องมาทำอะไรเรามาสอบครับเขาบอกว่าโอเคอาทิตย์หน้าพี่จะแข่งพี่จะแจ้งผู้การว่าเรามาทำงานเลยแล้วก็แข่งให้พี่ด้วยโชคดีมากก็ได้มีโอกาสทำงานอยู่ตรงนั้น5ปีรับจ้างสารพัดขับวินวันหยุด รับซักรีดทำทุกอย่างที่ได้ตังค์ วันหนึ่งได้นอนแค่3ชั่วโมงเพราะ ต้องหาตังค์ให้ที่บ้านทุกๆเดือนเพราะเรามาจากต่างจังหวัด มีครั้งที่คิดสับสนจนอยากจบชีวิตเหมือนมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบแต่ก็มาคิดได้ครอบครัวก็คอยโทรหาเราก็ให้กำลังใจหลังจากนั้นก็ได้คำปรึกษาที่ดีกับพี่ชายพี่สาวมาตลอด